สมยศเจริญยนต์สวัสดีค่ะ ร้านสมยศเจริญยนต์ได้นำสินค้า เป็นโครงรถไถนาเดินตาม เข้าใหม่จำนวนหลายรายการสำหรับลูกค้าที่ติดตามร้านสมยศเจริญยนต์และสนใจโครงรถไถนาเดินตาม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นบิ๊กจิ๋วสยามคูโบต้าตอนนี้ร้านได้นำเข้าตัวโครงสยามคูโบต้า FCD เข้ามาใหม่หนึ่งตัว เป็นโครงเดิมๆไม่เคยเปิดสภาพพร้อมใช้งาน หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตัวสยามคูโบต้า FCD นะ ตอนนี้ร้านมีเข้ามาตัวเดียวค่ะ โครงพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตอนนี้ร้านกำลังเตรียมที่จะ ร้านยังมีโครงสยามแท็กเตอร์บิ๊กจิ๋วมิเลเนียมปี 2000 และโครงกระทิงแดงซุปเปอร์ หากมีลูกค้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับตัวโครงบิ๊กจิ๋วมิเลเนียมปี 2000 นะคะ ตอนนี้โครงยังอยู่ในสภาพตามสภาพอยู่ หากลูกค้าต้องการตามสภาพร้านสามารถจำหน่ายให้ได้ หรือหากต้องการให้ร้านทำสีเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ ร้านจะเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับโครงให้ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนซิล เปลี่ยนชุดเบรก หรือเก็บรายละเอียดต่างๆของโครงนะคะ และร้านยังมีตัวสยามคูโบต้าพัด ไม่ว่าจะเป็นตัวตามสภาพหรือพร้อมใช้งาน ราคาจะแตกต่างกัน ตัวตามสภาพ ก็คือลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้ แต่ร้านจะยังไม่ได้เปลี่ยนซิล เปลี่ยนชุดเบรกให้นะคะ ถ้าเป็นตัวพร้อมใช้งานทุกอย่างจะพร้อมใช้งานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นซิลประกับล้อชุดเบรกร้านดูเช็ครายละเอียดให้ทั้งหมดแล้ว ราคาจะแตกต่างกันนะคะ หากลูกค้าต้องการตัวโครงกระทิงแดงบิ๊กจิ๋วมิเลเนียมปี 2000 นะ ร้านเพิ่งจะนำเข้ามานะคะ ต้องการให้ร้านเก็บสี ร้านเก็บสีให้ได้ เปลี่ยนสติกเกอร์ให้ได้ พร้อมเช็ครายละเอียดทั้งหมด ราคาจะแตกต่างกันกับราคาตามสภาพนะ หากต้องการตามสภาพนะ ตอนนี้ร้านมีให้ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ กำลังจะเตรียมล้างทำความสะอาดให้ ตัวสยามแท็กเตอร์ ลูกค้าที่ต้องการนำไปลงไร่ใช้งานได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวโครงสยาม FCD ที่ร้านกำลังจะล้างทำความสะอาด โครงตัวนี้เป็นโครงเดิม สีเดิม ทุกอย่างเดิมทั้งหมดนะคะ สามารถใช้งานได้เลยสำหรับลูกค้าที่มองหาโครง FCD อยู่ ส่วนโครงบิ๊กจิ๋วมิเลเนียมตัวนี้ร้านกำลังเช็คประกับ ร้านกำลังเช็คซิล จะต้องมีการเปลี่ยนซิล แล้วก็ทำความสะอาดตรงอกตรงแขนทุกอย่างเลยนะคะ ให้เรียบร้อยพร้อมเปลี่ยนอุปกรณ์ หากลูกค้าสนใจนะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่สมยศเจริญยนต์ กระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ